ความว่างในตัวหนังสือ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ชาวบ้านทุกคนหลงใหลในการอ่านหนังสือ ทุกๆเช้าชาวบ้านจะมารวมตัวกัน ที่ลานกลางหมู่บ้าน เพื่อแลกเปลี่ยนหนังสือและเล่าเรื่องราวที่พวกเขาได้อ่านเมื่อคืนก่อน ในหมู่บ้านนั้นมีเด็กชายชื่อว่าว่าง เขาไม่เหมือนเด็กคนอื่นเพราะเขาไม่เคยสนใจในตัวหนังสือเลย เวลาที่คนอื่นอ่านหนังสือ ว่างกลับจ้องมองที่กระดาษเปล่าระหว่างตัวอักษร ทุกคนในหมู่บ้านต่างพากันหัวเราะและเรียกเขาว่าเจ้าว่างเปล่า วันหนึ่งปราชญ์เฒ่าแห่งหมู่บ้านนำหนังสือโบราณมาให้ชาวบ้าน หนังสือเล่มนั้นเต็มไปด้วยอักษรที่แปลกตา และเรื่องราวที่ลึกลับ ทุกคนต่างแย่งกันอ่าน แต่ยิ่งอ่านยิ่งสับสน บ้างก็หัวเราะบ้างก็ร้องไห้ บางคนถึงกับโกรธจัดเพราะไม่เข้าใจเรื่องราว ว่างนั่งอยู่เงียบๆที่มุมหนึ่งเขามองดูทุกคนพลางยิ้มเบาๆแล้วเดินเข้าไปหาปราชญ์เฒ่า ท่านปราชญ์เฒ่า ข้าคิดว่าข้าเข้าใจหนังสือเล่มนี้แล้ว ว่างกล่าว ปราชญ์เฒ่าประหลาดใจ เจ้าดูเพียงแค่กระดาษเปล่า เจ้าเข้าใจได้อย่างไร ว่างตอบ ทุกคนสนใจเพียงตัวหนังสือบนกระดาษ และปรุงแต่งเรื่องราวจากสิ่งที่เขาอ่าน พวกเขาเห็นสุขเห็นทุกข์ทั้งๆที่มันไม่มีอยู่จริงแต่ข้ากลับเห็นสิ่งที่ทำให้ตัวหนังสือเหล่านั้นมันมีอยู่นั่นคือความว่าง หากไม่มีความว่าง ตัวหนังสือเหล่านี้ ก็จะไม่ปรากฏขึ้นมาได้เลยปราชญ์เฒ่าพยักหน้าแล้วยิ้ม เจ้ามองสิ่งที่คนอื่นมองข้ามเจ้าคือผู้รู้แจ้งที่แท้จริง ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านเริ่มมองหนังสือในมุมมองใหม่ พวกเขาไม่ได้อ่านเพื่อปรุงแต่งความรู้สึกอีกต่อไป แต่พวกเขาเริ่มตระหนักถึงความว่างที่ทำให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ในทุกสิ่งรอบตัว เรามักมองสิ่งที่ฉายเด่นออกมา แต่กลับลืมพื้นฐานที่ทำให้สิ่งเหล่านั้นเป็นไปได้ ความว่างที่เรามองข้ามนั้นอาจเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เรามองเห็นความจริงอย่างแท้จริง นิทานเรื่อง หมีกับลูกเทวดา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกที่อุดมสมบูรณ์ มีหมีตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในใต้ต้นลังใหญ่ ซึ่งแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาเย็นสบาย วันหนึ่งในขณะที่เจ้าหมีนอนหลับสบายอยู่ใต้ต้นลัง กิ่งไม้ใหญ่กิ่งหนึ่ง กลับหักลงมาบริเวณหัวของมันหมีตกใจตื่นและโมโหมาก มันร้องตะโกนเสียงดังว่า ชิชัก ข้ากำลังนอนหลับสบายแท้ๆ เจ้าต้นลังทำกิ่งหักมาให้ข้าตกใจ จำไว้เถอะ ข้าจะกลับมาแก้แค้นเจ้าให้ได้ คำอาฆาตของเจ้าหมี ได้ยินไปถึงลูกเทวดาที่อาศัยอยู่ในต้นลังนั้น ลูกเทวดารู้สึกเสียใจที่ต้นลังต้องถูกกล่าวโทษแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่เฝ้าดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ไม่นานนักพระเจ้าแผ่นดินทรงมีพระประสงค์จะสร้างราชรถสำหรับใช้ในพระราชพิธีใหญ่ จึงมีรับสั่งให้นายช่างไม้เข้าป่าหาไม้ที่แข็งแรงและเหมาะสมที่สุด เมื่อเจ้าหมีเห็นนายช่างเดินมาในป่ามันจึงเข้าไปถามว่า ท่านมาทำอะไรในป่านี้หรือ นายช่างตอบว่า ข้ามาหาไม้ดีๆไปสร้างราชรถถวายพระเจ้าแผ่นดิน เจ้าหมีสบโอกาสจึงรีบบอกว่า ข้าเห็นต้นไม้ที่ดีที่สุดอยู่ต้นหนึ่งรับรองว่าท่าน จะไม่ผิดหวัง ตามข้ามาเถอะ พูดจบเจ้าหมีก็นำทางนายช่างไปยังต้นลังใหญ่ นายช่างพินิจพิจารณาดูต้นลังแล้ว เห็นว่าเป็นไม้ที่เหมาะสมมากจึงลงมือตัดต้นลังทันที ต้นลังล้มลงอย่างน่าเวทนา ลูกเทวดาผู้เคยอาศัยอยู่ในต้นลัง ก็ต้องไร้ที่อยู่อาศัย จำต้องเร่ร่อนไปยังที่อื่น แต่ลูกเทวดาไม่ได้ลืมความแค้นในใจที่มีต่อเจ้าหมีผู้ทรยศ อยู่มาวันหนึ่งลูกเทวดาแปลงกายเป็นชายชราผู้มีท่าทางน่าเกรงขาม และเดินไปยังโรงงานของนายช่างผู้กำลังสร้างราชรถ ลูกเทวดากล่าวขึ้นว่า นายช่าง ท่านเตรียมเชือกสำหรับผูกแอกของราชรถแล้วหรือยัง นายช่างตอบว่าข้ายังไม่ได้เตรียม กะว่าจะใช้หนังควายทำเชือก ชายชราผู้ปลอมตัวมาเป็นลูกเทวดาส่ายหน้า และพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าหนังควายเหมาะสำหรับคนธรรมดาเท่านั้น สำหรับราชรถของพระเจ้าแผ่นดินต้องใช้หนังหมี ถึงจะเหมาะสมนะนายช่างได้ยินดังนั้นก็ตกใจ และถามว่าแล้วข้าจะหาหนังหมีได้จากที่ไหนล่ะชายชรายิ้มมุมปากและตอบว่าหมีตัวที่ แนะนำให้ท่านตัดต้นลังนั่นแหละเหมาะที่สุดท่านไปจัดการได้เลยนายช่าง เชื่อคำแนะนำและรับมีดให้คมกริบแล้วออกตามหาเจ้าหมีจนพบท้ายที่สุดเจ้าหมีก็ถูกนายช่างสังหาร หนังของมันถูกนำไปทำเป็นเชือกสำหรับราชรถอย่างที่ชายชราบอกไว้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอาศัยร่มอย่าฟันกิ่งไม่ควรคิดร้ายหรือทรยศต่อผู้มีพระคุณดุจเจ้าหมีที่ลืมคุณของต้นลังและจบชีวิตลงอย่างน่าเวทนา
ทุกคน สติ MSR ว่างโน้มว่างเจ้าค่ะ ทุกคนก็มุทิตาจิตกับตนเองมุทิตาจิตกับเพื่อนโน้มกุศลกับตนเองโน้มกุศลกับเพื่อนๆนะคะได้มาฟังนิทานมาสเตอร์เนาะ2เรื่องนะคะ มาแล้ว39บ้านนะคะมาแล้ว2บ้านนะคะ มหาเศรษฐีบารมีใหญ่จริงๆนะคะเก็บกุศลด้วยเนาะวันนี้ก็ได้มี สร้างรหัสฟรีเนาะหมายถึงว่าเป็นของขวัญเนาะให้กับพี่น้องชาวสยามวันนี้ก็15รหัสนะคะโน้มกุศลเก็บกุศลด้วยนะคะสติ MSR ว่างโน้มว่างเจ้าค่ะเพื่อนๆที่อยู่ในท่าทางที่เหมาะสมแล้วนะคะพนมมือแล้วก็กล่าวไปพร้อมกันค่ะ ข้าพเจ้านอบน้อมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์บุญมหาศาลท่านมาสเตอร์ดลจิตดลใจให้สภาวะของเหล่าข้าพเจ้ารวมลงเป็นสมาธิพร้อมฟังธรรมบรรยายเจ้าค่ะนอบน้อมเจ้าค่ะ